อ่าอันนี้ไปใจมากนะหลังมาอุดหนุนอีกนะ
ร้านนี้ต้องมากินร้านนี้ประจำนะ
ขายดีขายดีขายดีเ
ลูกชิ้นก็อร่อย
เออ
อาโทษทีให้รอนะ
ลูกชิ้นเป็นไง
อร่อย
ที่อื่นเป็นไง
ที่อื่นสู้นี้ไม่ได้
สวัสดีให้เฮียนุ้ย
สวัสดีจ้าเอาทานอะไรกันดีฮะ
เอาอะไรดีใส่นี่
เอาเอากูเอานี่เลยลูกชิ้นโอเด้ง
โอเคพอ
โอ้นี่นี่
วิ่งกระปับตาไม่ทันวิ่งกระปับตาไม่ทัน
เฮีย
พี่กินอะไรดี
เฮียมีเตี๋ยวอะไรมั่งอ่ะ
มีทุกก๋วยเตี๋ยวครับ
เตี๋ยวต้มยำมีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีครับ
เฮ้ยเย็นตาโฟมีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมีครับ
เฮ้ย เตี๋ยวแห้งมีอ่ะ
มีครับ
เตี๋ยวน้ำมีอ่ะ
มีครับ
มีทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
งั้นเอาก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาที่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาที่
เอ่อคือร้านนี้มีทุกก๋วยเตี๋ยวแต่ยกเว้นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไม่ได้ขายครับ
ไม่ขายแล้วเฮียใช้คำว่ามีทุกอย่างได้ไง ผมสามารถฟ้องร้องให้เฮียล้มละลายได้ทั้งร้านนะ อย่านะเฮีย
ลูกใครกันแน่เนี่ย
พ่อผมทำงานศาล
เป็นศาลรัชดาเหรอ
ศาลแข่งขาย
นี่มึงโดนเข่งบาดหน้ามาใช่ไหมเนี่ย
เฮียรู้ใช่ไหม อย่ามีปัญหาเอาดีๆเฮีย
นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำตกอะไรกินไปสิ
เฮ้ย พูดแล้วนะ
เออเอาน้ำตกอะไร
เอาเป็นน้ำตกไซโยก
นี่กวนกันนี่กวนกันนะเนี่ย
ใจเย็นๆเอาเอาดีๆ
น้ำตกหมูน้ำตกเนื้อเอาอะไร
ก็เอาน้ำตกไซโยกไง
เอานะน้ำตกไซโยกนะ
เอาเฮียเฮียเอาผมสั่งดีๆดีกว่าเอาละ
อ่า อ่าเราสั่ง
เส้นใหญ่มีไหม
เส้นใหญ่มีสิ
เส้นเล็กอ่ะ
มี
เส้นหมี่
มี
บะหมี่
มี
มีหยก
มี
เอาเกาเหลาเอาเกาเหลา
แล้วถามหาเส้นทำไมก็บอกแค่เกาเหลาก็พอแล้ว
ถามดูว่ามีไหม
มีสิ
แต่อยากกินเกาเหลาอยากกินผัก
เราไม่กินเส้น
ผมไม่กินเส้น
ได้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 อันนี้เป็นเกาเหลานะ
อ่าเกาเหลา พิเศษ
เอาผักบุ้งเยอะๆถั่วงอก
อ่าลูกชิ้น ด้วย
ลูกลูกชิ้นด้วย
ครับ
ลูกชิ้นนี่อร่อยมากเอาแล้ว พี่สั่งอะไรอ่ะ
อ๋อไม่สั่งกินกับไซโยกกันแหละ ฉันมานั่งให้ครบทุกฉากตามสัญญาจ้ะ
ตามสัญญายังไง
ต้องนั่งอยู่ทุกฉากจ้ะ
อ๋อมีบทแล้วก็ต้องมานั่ง
จ้ะ
เอาแล้วไม่มีพูดไม่มีอะไรอ่ะ
ก็ต้องมานั่งจ้ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามไปเลยนี่นั่งให้เต็มบทใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเราอ่ะ
อ๋อผมไม่สั่งอะไรครับ
เอานี่เขานั่งเต็มบทไปแล้วเรามานั่งทำอะไร
ผมมาดูแลเขาอีกทีฮะคอยป้อนยาเขาจัดยาเขาครับผม
โอ้โห ตัวอย่างนี้ยังมีคนดูแลอีกเหรอ
ต้องดูแลเขาฮะเพราะรับงานประจำมาหลายงานครับผม
โธ่ เป็นอะไรไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
ไม่ได้เลยฮะ
นี่จะตายก็ต้องลากไปเล่น โอ้โหมีบุญนะเราเนี่ย
ไอ้โหดเอ้ย
มึงก็รับไม่ดูงานอะไรบ้างเลย เอางี้นี่ไม่กินอะไรไม่กินอะไร
ครับ
ฮะ
เอาน้ำตกไซโยกกลับ
เอาเหลา
เกาเหลาไปก่อน
ครับผม
ได้ได้
ได้ยัง
เดี๋ยวโอ้โห กูยังไม่ได้หยิบตะแกรงชงเลย อ่ะ ใส่โยก
โอ้โหเอาไซมาเลย
โอ้โห
โอ้ย
อ่านี่เป็นถือว่าเป็นไซแล้วกันนะ
ครับ
อันนี้เราถือไว้
เปลี่ยนเป็นสายลิกาทันไหม
เขาโยกน้อยฮะ
โยกไปสิไปสิโยกไปสิ
สั่งดี
โยกให้สูงสูง
โยโย
โยกให้สูงด้วย โยกเยอะโยกเยอะ
ครับผม
ดีนะที่เราไม่กินกับมัน
สะบัดชูอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
เฮ้ยแก เก็บไปกินวางตะไคร้เหรอ
กินได้ไหม
กินได้ครับแต่อย่าผลักเดี๋ยวโดนหน้าแล้วมันสิวขึ้น
โอ้โห ไม่มีที่จะขึ้นแล้วมึงอะสิวมึงอะ ไม่ต้อง เกาเหลาเดี๋ยวเอามาให้
ๆเกาเหลาครับ
เหมือนโดนบังคับให้กินยังไงอยู่ร้านนี้
ลูกชิ้นล้วนๆใช่ไหม
อร่อยไหม ครับ
อ่าลูกชิ้นล้วนๆ
โอ้โห
อ่านี่ลูกอ่ากินนี่ พิเศษพิเศษกินหลายคน
ทำไมต้องพาผมมาที่ร้านนี้ด้วยครับผู้จัดการ
มันถูกค่ะ
เอา
มันถูกไม่แพงมาก
อ๋อ
ง่ายด้วยค่ะ มีทุกอย่างเลยสั่งเลยไหมคะสั่งเลยไหมคะเฮียค่ะเฮีย
อ่า
สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้า
ตักเอาอะไรคะ
มีเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
ก๋วยเตี๋ยวมีทุกก๋วยเตี๋ยวครับ
ละฮะ
ครับ
ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีครับ
เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมีครับ
เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมีครับ
งั้นผมเอา
งั้นเอาก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ตัวนู้นเล่นไปแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เล่นไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ
หนักด้วยบึ้มเลย
อืมงั้นผมขอเป็นนี่ดีกว่าครับผม
เอาอะไรจะแก้ตัว
น้ำตกดีกว่าครับ
เป็นน้ำตก
อือ
น้ำตกนี่เอาน้ำตกอะไรดีครับ
น้ำตกไซโยกครับ
ไซโยกครับเขาก็เล่นไปแล้วครับ
ว้าย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเฮียจัดให้
ครับผม
หนูหนู
อ่ะ ตาเธอละ ตาเธอละ
เอ่อ
อ่ะหนูสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ มีเส้นใหญ่ไหมคะ
เส้นใหญ่มีครับ
เส้นหมี่
มีครับ
เส้นเล็ก
มีครับ
บะหมี่
มีครับ
อันนั้นนั่นหมี่หยก
มีครับ
งั้นหนูเอาเกาเหลา
เกาเหลา เอางี้เดี๋ยวเฮียจัดมาให้กันแล้วกัน
ค่ะ
ครับครับ
เอาอะไรดีตกลง
ผมขอเป็นนี่เลยครับผมเย็นตาโฟหมูเด้งครับ
เย็นตาอ๋อหมูเด้งเลยเหรอ
หมูเด้งครับ
ได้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 
ขอบพระคุณครับ
หนูเอาเส้นเล็กน้ำธรรมดาค่ะค่ะ
เส้นเล็กน้ำเย็นโฟหมูเด้งรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างที่รอแป๊บหนึ่งอ่ะทานน้ำไปก่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
หนูมีอะไรเหรอ อะไรเหรอฮะ
อ๋อ
ขนลุกสู้เลยครับ
คือ
มีอะไรเขามีอะไรครับ
เอ่อ พี่ตั๊กเกลแล้วกลัวแก้วอะค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
วางลงครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมก็กลัวแก้วอ่ะ
เอ่อ เป็นดาราค่ะ ต้องกลัวอะไรแบบไม่มีเหตุผลค่ะ
แก้วเนี่ยนะ
แก้วกลัวแก้วค่ะ
แก้วเนี้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นพูดจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ กลัวแก้ว
เฮียนุ้ยครับเขาเป็นอะไรฮะ
อะ เขากลัวแก้ว
เอ้าทำไมถึงกลัวแก้วเพราะอะไร
เขาเป็นดารา
อ๋อเป็นดาราแล้วกลัวแก้ว
เออ
จริงป่ะ
ใช่
เฮ้ย
เป็นอะไร
กลัว
กลัวอะไร
กลัวตะเกียบ
เขาเป็นดาราเขากลัวตะเกียบฮะ
เออไม่เอาเก็บเก็บเล่นไม่ได้เออ เก็บเล่นไม่ได้
จริงเหรอ
โอ้ มาสนักเลย
ไม่มีแล้วมามานั่งมานั่งมานั่ง
เอาเก็บเลยนะ
ทิ้งแล้วไปทิ้งแล้ว
มานั่ง เออไม่รู้ไงไปไป
โอ้ยอย่าเล่น
กลัว กลัวไม่เอา
แล้วทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
โอ้ยนั่งนั่งนะเฮ้ยเอาเก็บเลยเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาแก้วเก็บเอาแก้วเก็บ
เอาแก้วเก็บไว้นะคะ
หนูหนูนั่งเลยลูกเอาเก็บแล้วเอาเก็บแล้ว
พี่ตั๊กนั่งเลย ไม่มีแก้วแล้วค่ะ
เอาเก็บเลยเอาเก็บเลย
อุ้ยอันเดียวก็พอแล้ว
ตายแล้วไม่เคยเจอเลยตัวนี้กลัวตะเกียบนี่ก็กลัวแก้ว
รู้ว่าเขากลัวอะไรก็อย่าออกไป
โอ้
โทษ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 
ดีแท้
ได้ จะเล่นอย่างนี้กูกลัว บ้าเอ้ยคนกลัวเล่นไม่ได้
เดี๋ยวหัวใจวาย
ไม่ต้องอะไรเยอะ มา เนี่ย
อ่ะโทษนะอ่ะมาแล้ว
เอาออกมาเลยดิครับเก็บเก็บเก็บไปเอาไปกินมือได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินทำไมของโต๊ะนู้นนู้นนู้นเขา ไอ้บ้า จบไม่ได้ดูดิโต๊ะนี้ครับสวัสดีครับ
อะไรคะกลัวอะไรคะ
กลัวอะไรกัน
ผมกลัวน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ
เฮ้ย
เอาเอา
พูดตายแล้ว
น้ำก๋วยเตี๋ยวครับตัก
ชามเอาออกไปได้
ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวออกไปเลยครับผม
ได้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 โอ้โอ้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
กลัว ผู้จัดการ
คะ
พาผมมาทำอะไรที่เนี่ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวจัดการให้อ่ะเป็นแห้งนะคะขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเป็นแห้งเลยแล้วกันนะลูกนะ เป็นแห้งไปเลยแล้วกัน กลัวอะไรกัน
ผมกลัวครับ
กลัวอะไรอ่ะ
ถั่วงอก
โอ้ยไปไปไป ไปจากร้านกู ไป ไปไปซะ
เฮ้ยเฮียนุ้ยเฮียนุ้ยเฮียนุ้ย
ไปซะ ไปจากร้านกูไป
เฮียใจเย็น
จากร้านกูไป ไปออกไปไป
เฮียเป็นไร
ออกไป เยอะไหมเยอะไปไหม
เฮียใจเย็น
ออกไปเลยออกไปจากร้านกู
ใจเย็นใจแบบหายแวบเลยอะ